ซี เอส เอส ครับ บริษัท Communication and System Solution จำกัดมหาชนครับ เคยเทรดนะ ตอนเป็นมือใหม่ผมไม่รู้ไงว่า อ๋อ มันต้องดูด้วยเหรอ ว่าเขาทำธุรกิจอะไรไงครับ จัดจำหน่ายสินค้า สายไฟ ระบบงานไฟฟ้า อืม บำรุงรักษาด้วยนะครับ ดูรายใหญ่หน่อย โอ้รายย่อยถือเยอะมากเลย หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ ตายแล้ว ไม่ดีเลย จะต้องดูกราฟอีกทีนะครับ บุคคลถือซะส่วนใหญ่บริษัทมีก้อมแก้มไม่เยอะครับ งบ นี่เกือบเยอะนะครับ งบก็ทรงๆครับ ถ้าความรู้สึกผมทรงๆในด้านลดลง อ่า ทรงๆในด้านลดลงนะ เออ มีปันผลด้วยนะ ถึงแม้ว่าจะไม่เยอะแต่มีปันผลทุกปีอ่ะ เหมือนเขาให้ความสำคัญกับปันผลเคยเป็นไหมครับ เหมือนเขารู้ไงว่าคนถืออ่ะ ก็ต้องการปันผลไง ซี เอส เอส ครับ ยังเป็นขาขึ้นอยู่ครับ ถ้าไม่หลุดบาท แปดสิบสาม สตางค์ ราคาปัจจุบัน สองบาทยี่สิบหก ตังค์นะครับ ดูภาพใหญ่หน่อย อืม เห็นไหม คือตอน ตอนผมมองอ่ะ คือผมมองทั้งหมดว่าหุ้นมันมาจาก คือหุ้นมันเข้าตลาดอะราคาเท่าไหร่ ดูแบบนี้นะครับ หุ้นเข้าตลาดปี สองพันสิบสาม นะ ประมาณปี สองพันสิบสาม เข้าตลาดราคานี้ หนึ่งบาทหกสิบสอง สตางค์ ขึ้นไปสูงสุด สร้างดอยไว้ให้ แปดบาทยี่สิบห้า ตังค์ เห็นไหมครับ หนึ่งบาทหกสิบสอง สตางค์ ผมตีกัน สมาชิกจะได้ดูตามไปด้วยนะครับ คุณดูรอบนี้ก่อนนะ อ่า คุณดูรอบนี้ก่อน อ่ะ คุณดูรอบนี้ก่อนนะครับ คุณดูรอบที่มันเคยขึ้นก่อนนะครับ บาทหกสิบสอง สตางค์ แปดบาทยี่สิบห้า สตางค์ เอามาคิดกัน แปดจุดสองห้า ลบ บาทหกสิบสอง ถูกไหม ตะกี้ถูกไหม อ่า บาทหกสองได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่คูณร้อยครับ เท่ากับหารบาทหกสิบสอง สตางค์ หุ้นขึ้นไป สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดนเทขายละ แปลว่าหุ้นตัวเนี้ย สเต็ปการขึ้นเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเกิน สามร้อย คือผมจะบอกว่าเกิน สามร้อย ปุ๊บเนี่ย โห บอกตรงว่าโคตรอันตรายนะครับ โคตรอันตรายนะครับ แค่เรากระโดดไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็เสียวแล้ว ถูกไหมเนี่ยผมมองก่อนว่ารอบที่แล้วครับ ที่เขามาสอง ปี สองพันสิบสาม ครับ แล้วเขาไปจบปี เนี่ยครับ สองพันสิบสาม นะ ไปจบปี สองพันสิบห้า เห็นไหม อ่า สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า ทีนี้ต่อไปครับ ต่อไปนะ ช้าๆนะ คุณลืมตัวนั้นไปได้เลย แต่คุณจำไว้นะ หุ้นตัวนี้เคยขึ้น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปรับฐานนะครับ แล้วลงมาอีกรอบหนึ่ง จาก แปดบาทยี่สิบห้า ลงมาปรับฐาน หกสิบ ตังค์ครับ หกสิบ ตังค์นะ อืม แปด บาทยังลงมาปรับฐานไม่เศษสตังค์ได้เลย ถามว่ามันเกี่ยวอะไรกับรูปแบบบริษัทไหม ก็มีสิทธิ์เกี่ยวครับ มีสิทธิ์เกี่ยว แต่เราเข้าไปดูแล้วไง โอเค กำไรมันลดลงใช่ แต่หนี้เขาไม่ได้เยอะ กำไรมันลดลงใช่ แต่หนี้ไม่ได้เยอะ ปันผลมี แต่นี่คือคุณต้องเข้าใจใหม่ว่าเขาเรียกว่ารอบหุ้น แล้วก็ช่วงตลาดตกใจ จริงๆเขาคงไม่อยากให้หลุดบาทหกสองหรอกครับ แต่เผอิญว่าตรงนั้นน่ะ มันเป็นตลาดตกใจนะครับ ตลาดตกใจ ทุกอย่างมันก็ลงหมดครับ นะครับ หุ้นใหญ่ยังลงเลยนะครับ ตีเส้นเทรนเส้นกดครับ ตีมาที่หกสิบตังค์เลยนะครับ ปรับเป็น day จัดทรงเส้นก่อนครับ เนี่ยผมอธิบายการทำราคาหุ้นหนึ่งตัวครับ ว่าเขาทำกันกี่เปอร์เซ็นต์นะ อ่า ประมาณนี้นะครับ ดูต้นเทรนเป็นยัง ว่าต้นเทรนตรงไหนนะครับ เส้นเทรนเส้นกดบอกว่า ซี เอส เอส เนี่ย ขึ้นแถวแถวบาทสิบ เส้นสองร้อยวันบอกว่าบาทสามสิบ ก็ห่างกันไม่เยอะครับ เนี่ยครับต้นเทรน ต้นเทรน แต่ตรงเนี้ย ถามว่าต้นเทรนไหม ก็เกือบต้นเทรนเขาเรียกว่า step สอง ตึ๊บ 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 กำลังจะไป ต้นเทรนอ่า ประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะ ปรับฐานปุ๊บ มาจากเท่าไหร่ แปดบาทนะครับ ปรับฐานหกสิบตังค์ใจคอทำด้วยอะไรนะครับ ขึ้น test เส้นสองร้อยวัน ย่อ ย่อหลุดนะ เห็นไหมย่อหลุดนะ ขึ้น test รอบหนึ่งย่อไม่หลุดครับ เห็นไหม ย่อไม่หลุดปิมปิม sideway ข้าง ยก ย่อ ย่อไม่หลุดสองร้อยวันเห็นไหมครับ แล้วขึ้นต่อ มองดู ทีนี้ก็จะสะบัดขึ้นต่อ คำถาม แล้วดูยังไง หุ้นมันจะไม่ลง แนวรับแนวต้านสำคัญครับ แนวรับหลังพิงฝาอยู่ตรงนี้ครับ สองบาทสองตังค์ อันนี้คือสายกราฟนะ สายกราฟเขาไม่รอหลุดบาทเจ็ดเจ็ดนะครับ นะครับ แนวต้านแรกตรงนี้ครับ สองบาทสามสิบหกสตางค์ แนวต้านถัดไป สองบาทสี่สิบแปดสตางค์ อ่ะมองแค่นี้ก่อน นะครับ สรุปแผน CSS ครับ เป็นขาขึ้นแล้วนะ เป็นขาขึ้น แล้วเพราะว่ากราฟราคา ย้ำนะครับ เป็นขาขึ้นแล้วเพราะกราฟราคาอยู่เหนือเส้นสองร้อยวันสีม่วง ถูกไหมถามรู้ได้ไง เอาก็อ่านราคาปัจจุบันดิสีเหลืองอะสองบาทยี่สิบหกตังค์ถูกไหม อ่านะครับ เสร็จปุ๊บ พออ่านแนวรับแนวต้านปุ๊บ ถามว่าหุ้นตัว เอ ซี เอส เอส เนี่ยจะขึ้นต่อไหม คุณห้ามหลุดสองบาทสองตังค์ไง มันคือแนวรับไง ถูกไหม หรือแนวรับหลังพิงฝาเลยก็คือบาทแปดสิบสามสตางค์ ถูกไหม นะครับ นี่คือหลักการกราฟทั่วไปเลยนะ สรุปแผน CSS ครับ แนวรับสองบาทสองตังค์ห้ามหลุดนะ แนวรับหลังพิงฝาบาทแปดสิบสามสตางค์ แนวรับที่ไม่ควรหลุด ที่ไม่ควรรอมาหลุดคือบาทเจ็ดสิบเจ็ดสตางค์นะครับ แนวต้านที่ควรผ่านให้ได้คือสองบาทสามสิบหกสตางค์และสองบาทสี่สิบแปดสตางค์ ถ้าผ่านสองแนวต้านนี้ไปได้ ตรงนี้ก็ไม่แปลกครับ ถ้าถามว่าหุ้นวิ่งมาปุ๊บชนสองบาทเจ็ดสิบ จะวิ่งต่อเหรอ ไม่วิ่งครับ มันก็ต้องย่อบ้างครับ คุณต้องเข้าใจหลักการกราฟนิดนึงครับ คือมันมี สมมติคุณนั่งอยู่สิบคนใน ที่เทรดด้วยกันนะครับ มันจะมันจะมีบางคนนะเข้า แล้วบางคนนะขาย คุณจะรู้ได้ไงว่า สิบคนนี้ใครเข้าใครขายถูกไหม เนี่ยครับมันถึงมันถึงดูว่าใครมีความรู้มากกว่าใครแค่นั้นเองในจุดจุดนั้นครับ ในจุดจุดนั้นนะ ประมาณนี้นะครับ แล้วสองบาทเจ็ดสิบจะขึ้นต่อไหม ดูแนวต้านถัดไปครับมองไปทางซ้าย นี่ครับสำคัญก็อยู่แถวนี้สามบาทหกสิบแปด ดูแค่นี้ก่อนครับ เพราะว่ากองนี้แนวต้านแน่นอน เนี่ยครับแท่งเทียนมันเยอะ คุณไม่ผ่านง่ายๆหรอกเนี่ย มีกองนี้อีกนะ เนี่ยแถวเนี้ยแนวต้านแน่นอนครับ ไม่ได้ผ่านไปง่ายๆครับ สรุปแผน CSS อีกรอบครับ แนวรับหลังพิงฝาสองบาทสองตังค์ นะครับ แนวรับหลังพิงฝาสุดๆ คือบาทแปดสามตังค์นะครับ แนวต้านที่ควรผ่านได้คือสองบาทสามหก สองบาทสี่แปด และสองบาทเจ็ด ถ้าผ่านได้เจอกัน สองแปดสอง สองเก้าแปด สามบาทกลางๆ ประมาณนี้นะครับ แผน CSS ประมาณนี้ครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ